ทีนี้ว่าพอเราได้ทานตัวเนี้ยโซเฟียก็เลย เอ๊ะพอถึงรอบเดือนมาเอ๊ะมันไม่ปวดท้องของเขาดีจริงๆนะอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกสงสัยเราจะต้องกินตัวนี้มันคงจะถูกกับตัวนี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจ ทำธุรกิจกับ Golden Life แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้กับตัวเราเองก็คือโซเฟียตัวนี้นะคะ ค่ะ
ครับ ก็อันนี้ก็เป็นความลับของผู้หญิงนะครับผมก็ไปรู้ด้วยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เขาบอกว่า สินค้าของ Golden Life ในส่วนของโซเฟียตัวนี้ใช่ไหมครับ ทำให้ช่วยอะไรครับเรียกย้อนวัยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ย้อนวัยทำให้เรา
ค่ะ
สาวขึ้น
ค่ะ
ผิวพรรณดีขึ้น
ใช
นะครับ
่
แล้วก็ เรื่องของผู้หญิงต่างๆเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
ภาวะต่างๆ สิ่งที่ ผู้หญิงเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่คืออะไรฮะ มีใครไม่ยอมสวยไหม
ไม่ยอมค่ะ
มีใครทิ้งความสวยไหมครับ
ไม่ยอมค่ะ
ไม่มีนะทุกคนยอมกันไม่ได้นะครับทุกคนยอมกันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าบางคนต้องไปอะไรฮะโบท็อกนะครับร้อยไหมฉีดเมโสโน่นนี่นั่นหลายอย่างมากใช่ไหมครับ
นี่ไม่ต้องนะคะ
ไม่ต้องใช่ไหมครับ
เพียวๆเลยค่ะ
ใช่เพียวๆเลย
โซเฟียเพียวๆเลยค่ะ
โซเฟียเพียวๆ
ค่ะค่ะ
เพียวๆแบบกระดกอย่างมั่นใจเลยนะครับกระดกอย่างมั่นใจแล้วก็นอกจากทำให้
ค่ะ
เราผิวใสสวยของผู้หญิงแล้วเนี่ย สุขภาพ ก็ดีขึ้นด้วยใช่ไหมครับเพราะว่า
ก็ดีด้วย ใช่ค่ะ
พอตรงนี้นะครับสิ่งที่เราได้ทานลงไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือภาวะภูมินะครับภาวะของสมดุลเราดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของ โรคประจำตัวเรื่องของสุขภาพด้านอื่นๆโดยรวมก็ดีขึ้นด้วยนะครับอันนี้
ก็ดีขึ้นค่ะ
ในสิ่งที่เราได้เข้ามาใช้นะครับตัวโซเฟียเองแล้วนอกจากในเรื่องของที่เราได้ใช้สินค้าดีๆแล้วก็ย้อนวัยแล้วเนี่ยเห็นว่ามีรายได้ด้วยใช่ไหมครับในส่วนของธุรกิจนะครับยิ่งช่วงนี้นะครับท่านประธานเองก็
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
มีโปรช็อคโลกนะครับช่วงที่โปรช็อคโลกเนี่ยก็เห็นว่า เรามีการสั่งซื้อไปให้กับลูกค้าในหลายๆชุดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เราว่านอกจากสุขภาพดีแล้วก็ยังมีรายได้ด้วยนะครับแต่สิ่งที่
ค่ะ
น้องสุใจนะครับ เขาเรียกว่ามั่นใจมากที่สุดคือคำว่าสุขภาพของผู้หญิง
ค่ะ
นะครับอยากจะฝากอะไรให้กับครอบครัว Golden Life บ้าง
ก็ อยากจะฝากบอกสมาชิกทุกท่านนะคะ ด้วยความเป็นผู้หญิง นะคะ ทานเถอะค่ะโซเฟียของเราดีแน่ๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
<laughs> ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ต้องขอบคุณนะครับน้องสุดใจแสงอุไรนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับแล้วถ้า วันนี้เรามีสิ่งดีแล้วเราจะต้องบอกต่อการบอกต่อนั่นหมายความว่าเราสุขภาพดีสวยงามแล้วก็ให้เพื่อนๆเราก็รู้จักเราสวยงามด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องสุขภาพดีด้วยแล้วเราก็ยังมีรายได้ด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณน้องสุดใจแสงอุไรมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดี
ครับ